นี่นะคะ ก็นำมาต้มแล้ว ใบรางจืด ข้างนอกฝนตกนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ภาพเก่านะ วันนี้ฝนตก วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2563 ฝนตกนะแถวนนทบุรี กำลังต้มใบรางจืดรับประทานหอมชื่นใจ นี่นะคะ ทำให้เลือดของเราสะอาดสะอาด ล้างสารพิษออกจากร่างกาย กำลังเดือดนะคะ ยังไม่เดือดแรงเท่าไหร่ เพิ่งต้ม ปิดไว้ก่อนนะจ๊ะ